สวัสดีครับ ผมต้าเพชรบุรีครับ วันนี้ได้เช่าเหรียญหลวงพ่อแดงเนื้อทองคำจากพี่เพื่อนๆ FC นะครับ เป็นเหรียญรุ่นหน้าซ้อนแจกวัวลานนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าบล็อกแจกวัวลานดูยังไงนะครับ สังเกตบริเวณหอหีบ หัวหอหีบเนี่ยจะเป็นรูปหยดน้ำนะครับ แบบเนี้ยจะเป็นแจกวัวลาน ถ้ากลมๆจะเป็นโบสถ์ลั่นนะครับ โบสถ์ลั่นก็จะแพงกว่า 3-4 แสนวัวลานก็ 2-3 แสนนะครับ ด้านบนก็จะมีเส้นสายฝนเอียงดูให้ดีนะครับ บนศีรษะหลวงพ่อแดงหลวงพ่อเจริญจะมีเส้นสายฝนคมๆแบบนี้เลย วิ่งคมๆแบบนี้เลยนะครับ ผิวตึง เส้นคมๆ จุดที่สำคัญของรุ่นนี้นะครับ จุดจ่ายเงินคือรูเจาะจะเป็นรอยคว้านแบบนี้ รอยคว้านรอบๆรูเจาะชัดๆแบบนี้ครับ รอยปิ้นรอบๆหูรอบๆหลังเหรียญ ที่สำคัญรอยแต่งตะไบต้องมีนะครับ เนื้อทองคำเป็นเอกลักษณ์ของเนื้อทองคำจะมีรอยแต่งตะไบแบบนี้เห็นไหม แบบนี้ดูง่ายมาก รอยแต่งตะไบจดจำร่องรอยการแต่งตะไบให้ดี ขอบเหรียญแบบนี้เป็นตัวตัด เหรียญนี้ไม่แต่งนะครับ รุ่นแจกวัวลานพบเจอได้แบบไม่แต่ง แต่เนื้อทองคำส่วนมากจะแต่งทุกรุ่น แต่งก็มีไม่แต่งก็มีนะ ถ้าเป็นเนื้อวัวลาน อย่างนี้ขอบตัดคมๆแบบนี้เลย รุ่นแจกวัวลานมีทั้งแต่งและไม่แต่ง ท่านใดมีสวยๆก็ส่งมาขายผมได้ครับ เหรียญเนื้อทองคำของหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐผมต้าเพชรบุรีรับเช่าให้ราคาสูงนะครับ ติดต่อส่งรูปพระมาทางช่องทางที่ให้ไว้นะครับ อยากรู้ราคาพระเครื่องที่บ้าน อยากปล่อยพระไม่โดนกดราคา ติดต่อผมต้าเพชรบุรีนะครับ รับเช่าทุกสายทั่วประเทศครับ